ภาคที่หนึ่งผู้ดียอมรักษาความเรียบร้อย กรี๊ดไว้งู ฮ่าฮ่ากากาวิ่งชูดเลยขำอ่ะ อืม จากงู อ้าวหนู ไอบ้าไอแก่ไอไอหยาบคายโผล่มาไม่บอก ตกใจหมด ถือว่าแก่แล้วซ่าเลยมาแกล้งกัน นับ เปล่านะ แกล้งนะก็ค่อยอยากมาหาถามหาอา อา เอ๊ะเปียกมาเร็วเตะบอลกัน ดึง เร็วอุ้ยไม่ขอโทษสักคำอีอีเตะชนคนแปลกหน้าซะหน่อย เฟี้ยว เฮ้ย เอาไปเลย ฟรีคิกเบเฮม จะเตะดีๆไม่ได้หรือไง เด็กพวกนี้ไม่เห็นหัวผู้ใหญ่เลย อ้าวนะ อยากโดนหรือไงได้ยินนะ โหดุ น้ามาหาใครครับ ไม่เคยเห็นหน้าเลย เออ ผมชื่อบุญจิ้มและนี่น้องใบเตยครับ ขอบสวัสดีค่ะ ได้ยินกำลัง ได้ยินนะกำลังตามหาใครอยู่ ถามหาหนูก็ได้นะคะ อืม พูดจาน่ารัก คือน้ากำลังมาตามหาอา อาอา ช่วยด้วย ช่วยด้วย ปึก ปิก เปียกดูงูกัด เบ้นเตะบอลตกหทุ่งหญ้า เปียกเข้าไปเก็บเลยโดนงูกัดเลยปูดหนีเลย เร็วๆสิเว้ยพวกบ้า จะช่วยก็รีบๆสิ ปากแบบนี้น่าช่วยไหม อุ๊ย ตาลายตึง เปียก ตายแล้วเหรอ หนึ่งชั่วโมงต่อมา พ่อ นี่ผมยังไม่ตาย ฮ่าฮ่า ดีใจจัง สงสัยบุญที่ผมสร้างเอาไว้ทำให้รอดตาย นี่แหละ เฟี้ยว พ่อตีผมทำไม ทำเป็นหัวเราะ เองคงตายไปแล้วล่ะ
อ้าวแล้วเขาตีหัวเมื่อไหร่มีเฟียก่อน
ถ้า น้าจะดีต่างถิ่นเขาไม่ใช่หมองูโดยเฉพาะหมอ มีเลยเซรุ่มฉีด นี่แน่เฟี้ยวพ่อตีผมทำขอบคุณน้ามากครับ ที่ช่วยชีวิตผม เออน้าหาตามหาใครเจอหรือยังครับ เจอแล้วครับ ก็หน้าอนามัยตามบอลนี่ไง โห นึกว่าอะไร เธอควรขอบใจเพื่อนที่ช่วยตามหาถึงบ้านที่นี่ด้วยนะ เห็นเปียกไม่เห็นอะไรมาก พวกเราก็ดีใจแล้ว ขอบคุณนะ บุญจิ้ม ใบตอง คำตอบแทนบุญจิ้มสัญญาว่าจะไม่พูดหยาบคายลวง เกินผู้อื่น เปี๊ยวสัญญาว่าจะพยายามเป็นเด็กเรียบร้อยไม่พูดจาหยาบคายก้าวร้าวแต่ขอใช้เวลาหน่อยนะครับ น้ารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ต้องค่อย ไป ค่อยต้องไป ไอ้แบงค์หายแล้วเว้ย ขอโทษครับ ว่าคิดว่าต้องขอความร่วมมือจากแบงค์ด้วยถึงจะสำเร็จ อิอิ ฮ่าฮ่า ใช่แล้ว งง ขอบคุณค่ะ